ปัญหาที่คุณพ่อคุณแม่ อาจจะกำลังมีอยู่นะครับผมหรืออาจจะคิดอยู่ว่าลูกเรามีปัญหาใช้มือถือเยอะมากชอบเถียงเราครับผมไม่เชื่อฟังมีแฟนก่อนเวลาอันควรอารมณ์ที่ก้าวร้าวอารมณ์รุนแรงไม่ชอบสังคมที่โรงเรียนบ้างการโดนบูลลี่รวมถึงปัญหาเรื่องความรับผิดชอบ ปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของวินัยต่างๆด้วยลูกยังไม่มีความรับผิดชอบลูกไม่มีวินัยลูกไม่มีความมั่นใจเราจะพาพวกคุณเดินเข้าไปในความคิดของน้องๆและเข้าลงไป นั่งในความรู้สึกของพวกเขาว่าทุกวันนี้ เขากำลังคิดอะไรกันอยู่ แล้วเขารู้สึกยังไงกับสิ่งที่เขาเป็นถ้าเกิดเราไม่เข้าใจหรือเรามองไม่เห็นสิ่งที่เขากำลังคิดและไม่ได้รู้สึกบางอย่างที่เขากำลังรู้สึกอยู่ตอนนี้เนี่ย คำถามง่ายนิดเดียวครับผม เรากำลังสอนอะไรเขาอยู่ครับผมซึ่งคำถามมันง่ายคำตอบก็คงไม่ยาก เรากำลังสอนในสิ่งที่เราคิดว่าเขาเป็นปัญหาอยู่ เราสอนในสิ่งที่เรารู้สึกว่ามันไม่ดีผมเชื่อว่าคุณพ่อคุณแม่ทุกคนพยายามครับผมความพยายามเป็นเหมือน capability หรือเป็น strategy บางอย่างที่เราใช้คุณใช้ความพยายามบางอย่างกับบางสิ่งบางอย่าง คุณไม่ใช้ความพยายามของตัวเองกับบางสิ่งบางอย่างเหมือนคุณเลือกใช้ได้ครับผมความหมายก็คือถ้าคุณเอาความพยายามของตัวเองไปใช้กับสิ่งที่มันไม่ได้มีประสิทธิภาพความพยายามมันเหมือนมันจะหายไปคุณสละเวลาของตัวเองวันอาทิตย์มานั่งฟังผมแบบนี้ได้ผมเชื่อว่าคุณรักลูกของคุณแน่นอนครับผมยกตัวอย่างง่ายๆลองนึกภาพตามผมไม่มีโอกาสเขียนบนกระดานให้คุณพ่อคุณแม่ได้เห็นนะครับผมอยากให้นึกภาพตามแบบนี้ครับตัวเราเองที่เป็นคุณพ่อคุณแม่ แล้วก็ตัวลูกของเรานะครับผมไม่ว่าจะกี่คนก็ตามเนี่ยเราแล้วก็ลูกของเรา ที่ผ่านมาตั้งแต่เราเลี้ยงเขามาเราใช้ความพยายามมากๆกับเขาแต่ความพยายามที่ผมบอกไปเมื่อกี้นี้มันออกเป็น2ทางได้คือ 1 ทุกอย่างที่คุณทำมา ที่ผ่านมาจนกระทั่งถึงวันนี้และตอนนี้คุณใช้ความพยายามและความตั้งใจทั้งหมดในการที่พยายามจะดึงลูกของคุณนะครับผม ดึงเขาเข้ามา เพื่อให้เขาเข้าใจ ในสิ่งที่พวกคุณกำลังทำเข้าใจความรู้สึกเหนื่อยความรู้สึกท้อที่เรามี ในการเลี้ยงเขา ในการใช้ชีวิตด้วยคุณต้องใช้ความพยายามมากในการทำสิ่งนี้ ซึ่งไม่ได้เป็นสิ่งที่ผิดนะครับผมไม่ผิดเลย แต่คุณต้องดูแล้วคุณต้องสังเกต ในสิ่งที่เราทำนะครับ มันกำลังพาเราไปสู่สิ่งที่เราต้องการอยู่หรือเปล่า